ดีครับผมวันนี้อยู่ใน Dead Rails กันอีกแล้วทุกคนอัปเดตมาแล้วเรียกได้ว่าอัปเดตรอบนี้อัปเดตใหญ่ที่สุดทุกคนสำหรับ map ตำนานของเรานะแล้วยังไม่ทิ้งเขานะผมอัปเดตรอบนี้มีอาชีพใหม่มาด้วยนะทุกคนดูก่อนเลยอาชีพใหม่นี่ทุกคนเป็นความสามารถของเขาทุกคนคืออาชีพใหม่อาชีพผู้กัดกร่อนนะเกิดมาพร้อมกับเป็นอาวุธแล้วคนเป็นระเบิดถังแล้วก็เป็นอะไรเป็นระเบิดวางตรงเท้าคนเวลาเดินไปเหยียบเป็นระเบิดกด แล้วก็เขาจะไม่ได้รับความเสียหายจากไอ้พวกที่มันเป็นน้ำกรดนะคนเป็นพวกสารรังสีพวกนี้ โอเคเพราะนั้นซื้อเขาไปเลยแล้วผม35บอลเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยกัน แต่ผมว่าจะเอารีวิวนะแต่แบบมันมีปัญหานิดนึงทุกคนเนื่องจากไอของใหม่ที่เข้ามาในเกมรอบนี้มันต้องใช้ตังค์เยอะมากในการเข้าไปซื้อนะ คือใน map ตอนนี้มีร้านค้าใหม่มาทุกคนซึ่งมันต้องใช้ตังค์เยอะมากเพราะฉะนั้นผมจะเอาของไปทำมันเล่นง่ายขึ้นหน่อยแล้วกัน เรามาเช็ครถไฟใหม่กันหน่อยดีกว่าทุกคนมีรถไฟใหม่ไหม ไม่มีรถไฟใหม่นะทุกคนผมเอาเป็น Ghost Train เหมือนกันแล้วกันเนาะ สีเขียวเลย ไหนแล้วก็เป็นสายแก๊สละก็สีเขียวทั้งคันเลยแล้วกัน ไอ้ตรงนี้ระบบใหม่ไม่เคยใช้ทุกคนตรงนี้ <laughs> ไม่เคยเข้าไปใช้เลยนะ มีโหมดใหม่ไหมทุกคนดูกันนะไม่มีนะผมเหมือนเดิมหมดโอเคนั้นนำไป normal แล้วกันเนาะ คนเดียวโกโก้เลย โอ้เข้ามาแล้วนี่เริ่มต้นมา เราจะได้ของอาวุธใหม่ไหมทุกคนเห็นนี่ของใหม่นะเป็นระเบิดแก๊สนะทุกคนเหมือนระเบิดพิษอะ อันนี้ก็จะเป็นระเบิดแบบระเบิดเท้าทุกคนระเบิดวางเนาะ เป็นแถบระเบิดต้องเดินมาเหยียบเอา ซึ่งเป็นของที่ต้องระวังหน่อยนะคนเวลาใช้ ระเบิดถังก็ต้องจุดนะทุกคนต้องใช้ ไฟจุดปกติเลย มีหมวกไฟฉายให้ไหมตรงนี้ขายทองก่อนทุกคนเหมือนเดิมสูตรเดิมครับไม่ได้ขายนานละ เราก็วิ่งเร็วอยู่นิดนึงเฮ้ยเดี๋ยว หลุดออกมาจากข้างนอก ไม่มีหมวกไฟฉายทุกคนอดเลย เอาถ่านไปเพิ่มสัก2ก้อนแล้วกันเนาะตอนนี้เราต้องเก็บตังค์เยอะหน่อยทุกคนมีพื้นที่ใหม่มาด้วยนะ และพื้นที่ใหม่ก็จะมีสถานที่ใหม่ที่เราซื้ออาวุธใหม่ได้ซึ่งราคาอย่างแพง คือรอบนี้เราต้องเก็บทุกอย่างที่เราเก็บได้นะทุกคนทุกอย่างเป็นตังค์ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวใช่ยูนิคอร์นไหมตรงนู้นนะผมเผลอชนไปแล้วทุกคนลืมดูเลย เหมือนจะไม่มีนะน่าจะมีแค่ม้าที่ตุยไป เพราะรอบนี้เลือดยูนิคอร์นก็จำเป็นอยู่นะทุกคน เอาไปผสมยาใหม่ได้ มันจะไม่มีให้ช่างมันละกันกับตรงนู้น ลืมไปเราเป็นคาร์อันนี้ ปืนเราเลยไม่แรงเท่าไหร่ ยิงทะลุไม่ได้ด้วยตรงนี้มีปืนอยู่นัดหนึ่งทุกคน โอ้ย ขอกระสุนอันนี้ไว้ครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรขายได้เลยมาทำไมเนี่ยเราไม่คุ้มเลยครับ อ้าวนี่ไงทุกคน เราเจอเขตใหม่ละพื้นที่สีเขียวนะ มันจะมีโบสถ์นี่นะทุกคนสถานที่ใหม่เป็นโบสถ์ตรงนี้โอ้ my god ดินแดนสีเขียวผมนี่ทุกคนที่ใหม่พาไปดูที่ใหม่กันก่อน มันจะเป็นโบสถ์ซึ่งในโบสถ์นี้จะมีของให้เราซื้อทุกคนซึ่งราคาโคตรแพงบอกเลยมีพี่โอ้โห werewolf กันหนึ่งตัว ถึกมากถึกมากถึกมาก ดินแดนนี้จะมี werewolf นะทุกคนโบเกมนี้เป็นมิตรหรือเปล่า เทมโบครับผม <laughs> เรามาเทมโบเกมนี้บ้างทุกคน อีกแบบหนึ่งเพิ่งมีระบบเทมแต่ระบบนี้มีนานแล้วแล้วมาเรื่อยๆเลยเว้ย หมดยังอะ โอเคหมดแล้วทุกคนนี่มันมีหอกไม้ด้วยทุกคน แต่เราต้องซื้อนะซึ่งราคาอย่างแพงอะดู ดูราคากันทุกคนเท่าไหร่ ปึ๊บทำไมขึ้น delay อย่างงี้ ราคา500ทุกคนโคตรแพง เดี๋ยวไปหาตังค์ก่อนเนาะค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งตรงนี้ เรามาปล้นหมู่บ้านรอบที่2ครับผมรอบที่แล้วผมตุยเพราะว่าเราโดนซอมบี้ระเบิดทุกคนที่มาจากไหนไม่รู้โดนลอยหลังกันซะด้วย เปิดเสียงก็ไม่ได้นะเกมนี้เพลงลิขสิทธิ์เยอะมาก โอ้ยเข้าสู่หมอกแดงทุกคน เลยเข้ามาเหล่าซอมบี้ทั้งหลายอุ้ยระเบิด ระเบิดเลย ตูมอุ้ยระเบิดแรงมากขนาดนี้เลยเหรอทุกคน อ๋อเนี่ยระเบิดพิษเมื่อกี้เราระเบิดพิษไปนี่หว่า แรงระเบิดมันถึงเรานะทุกคน ว่าเราเจอฝนเลือดทุกคน ไอ้ฝนเลือดเนี่ยถ้าเรามีคลาสแวมไพร์ทุกคนน่าจะชิลมากเลยนะ ใครที่เล่นคลาสแวมไพร์บอกเลยโคตรชิลอะถ้าเจอฝนเลือดทุกคน <laughs> เราแม่งไร้เทียมทานเลยอะ ขายของกันครับผม ว้าวเจอโรงงานเทสลา เราจะเอาปืนเทสลากันทุกคนรอบนี้เราจำเป็นต้องใช้ปืนสายฟ้านะถ้าไม่มีน่าจะใช้อาวุธยากหน่อยรอบนี้ อุ้ยหัวหลุด <laughs> เรียบร้อยครับผม โอ้หมวกไฟฉายเย้เจอหมวกไฟฉายทุกคนชิลแล้วผมถ้ามีหมวกนี้ อู้บ้านนี้มีระเบิดพิษเต็มเลยทุกคนนี่ของใหม่สามารถหาตามบ้านได้นะถ้าใครไม่ได้เล่นอาชีพ มือวางระเบิดนะทุกคน มีระเบิดนี้ด้วยแต่ผมไม่สนใจเอาแค่ระเบิดพิษไปแล้วกันนะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวปุ๊บตาแดงตอนคืนโคตรน่ากลัวทุกคนอย่างร้อนเลย อันนี้ขายได้ปะทุกคนระเบิดพิษ ขายไม่ได้นะไม่มีมูลค่า เฮ้ยสภาพอากาศ แก๊สพิษทุกคน <laughs> สภาพอากาศสีเขียวครับผม ข้างหน้าเราเขตใหม่ไหมทุกคนใช่เขตใหม่หรือเปล่าเขตอะไรอะข้างหน้าไปดูกัน What the เขตใหม่อีกเขตหนึ่งเหรอเนี่ยทุกคนเขตนี้ไม่เคยเห็นหรือมันเป็นเขตทะเลทรายแต่ว่ามันสีเขียวเฉยตอนนี้ทุกคนสีเขียวสีเขียว เจอบ้านปืนเนี่ยดูก่อนดิเฮ้ยต้นไม้ใหม่ทุกคนอ๋อนี่เขตใหม่เหมือนกันตรงนี้ตรงนี้ก็เขตใหม่ครับผม แล้วบ้านอะไรไม่มีซอมบี้ทุกคนมีแต่ม้า <laughs> บ้านม้าครับผมบ้านนี้ มีทองให้ด้วย แล้วทองหยิบไม่ได้คืออะไรอะ เกิดอะไรขึ้นทำไมหยิบอันนี้ไม่ได้ทุกคน เหมือนมีกำแพงล่องหนเห็นปะ เนี่ย เฮ้ย อะไรอะ What <laughs> เกมแปลกๆแป้งๆนะนี่น่าจะเป็นเขตใหม่เหมือนกันนะเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่เคยเห็นครับผม ไอเขตสีเขียวน่าจะเป็นเขียวแบบเขียวขจีนะคนอันนี้เป็นเขียวอะไรไม่รู้ เนี่ยมันเป็น มีพื้นที่ใหม่2พื้นที่ถ้างั้นทุกคนนี่เป็นต้นไม้ที่แบบ เหมือนต้นไม้สนิมขึ้นเลยครับผมเอาง่ายคือต้นไม้เหี่ยวนะทุกคน โอ้ยฝนพิษมาทุกคนฝนแก๊สฝนแก๊สเลือดผมไหลเป็นน้ำเลยต้องฮิวสวนโอ้ลำบากแล้วเจอฝนอันนี้นี่ โอกาสที่เราจะรอดนี่น้อยมากเลยนะคนเจอฝนอันนี้เนี่ย โอ้ฝนแก๊สฝนกรดฝนกรด ผมจะเล่นไงถ้าเจอฝนเนี่ย โอกาสรอดแทบไม่มีอะทุกคนถ้าเจอฝนนี้ เกมเขาเอาจริงแล้วทุกคน เฮ้ยทองยังไม่ได้ล็อกทำไงดีอะออกไปก็ไม่ได้ ยังไม่พ้นฝนพิษเลยฮะ ฝนกรดทุกคนเมื่อไหร่มันจะหยุดวะเนี่ยรู้แล้วว่าไอ้คาร์ดนั้นดีตรงไหนทุกคน <laughs> ไอ้คาร์ดใหม่กันฝนพิษ เกมมัน hardcore ขึ้นนะเนี่ย มันทำให้เล่นยากโคตรอะทุกคนเจอฝนอันนี้ไปอะ ผมออกไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยทุกคน ดูทุกคนโดนแค่2%เองอะเลือดผมไหลเป็นน้ำอะ โอ้ my god เกือบตุยอะทุกคนดู โอ้ฝนหยุดแล้วทุกคน โอ้ my god เกมมาจริงไหมเนี่ยไอ้ระบบใหม่เนี่ย <laughs> สภาพอากาศใหม่ทุกคนฝนพิษ คือถ้าตกมาเราเล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นไอ้คลาสใหม่อะทุกคน โอ้ my god บังคับใหม่บังคับซื้อมาก ไงโบสถ์ใหม่ เดี๋ยวทุกคนเราสามารถเจอโบสถ์ใหม่ แบบไม่ต้องเป็นสถานที่อันนั้นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่สีเขียวก็ได้ทุกคน มีตังค์อยู่1,600อะเอา ในนี้มีอะไรขายอะระเบิดไหมหรือหอกเป็นหอกทุกคน ลองมาใช้ให้ดูนะ ราคา500ได้มาแล้วครับผมนี่มี quest ใหม่ด้วยทุกคน quest ใหม่นะคือ ซื้อหอกเฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวผมไม่เกมแบบนี้ผมน่าจะโดนเผา ลองใช้หอกให้ดูกันดีกว่าหอกจะเป็นไงบ้างทุกคนอันนี้เป็นหอกใหม่นะไม่ใช่หอกอันเก่าหอกเก่ายังมีอยู่นะทุกคน ภาวนาอย่าเพิ่งเจอฝนพิษเถอะเดี๋ยวมันอันนั้นอีก <laughs> เล่นไม่ได้ทุกคน ไหนลองซิหอก เออเฮ้ยหอกติดพิษด้วยทุกคน เรากดค้างได้นะ สวิง จิ้มแรงอยู่นะ2ทีทุกคนแต่ต้องกดค้างนะ นิ้วกดรัวทิ่มรัว กดสวิงครับผม ปูบติดพิษไปปาบนี่หอกพิษทุกคน หอกพิษทำสู้อันนี้ได้ไหมเนี่ย เออจิ้ม เป็นอาวุธระยะใกล้แบบใหม่แต่เมชั่นทำดีอยู่นะทุกคนนี่เออใช้ได้นะ หอกพิษ ไหนลองสิไอ้3ตัวนั้นนะเข้ามา หอกพิษ หอกพิษหอกพิษหอกพิษ อู้แต่เจ็บอยู่ดีนะคนแรกเลือด <laughs> ใช้ปืนดีกว่าอยู่ดีสุดท้ายหอกพิษครับผมหอกพิษผจญหมู่บ้าน เป็นอาวุธใหม่ที่เอามาสู้กับซอมบี้ธรรมดาได้ทุกคนแต่ถ้าเป็นซอมบี้วิ่งสู้ยากมาก คือเราต้องโดนตีอะถ้าซอมบี้วิ่งอะทุกคน เออจิ้ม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  แอนิเมชันสุดเร้าใจ ไหนมาอีกสิมีอีกไหมมีอีกไหมตัวนี้สู้ได้ทุกคน เฮ้ยทำไมจิ้มตัวนู้นไปโดนตัวนู้นวะไปโดนตัวหลังเฉย เจอหอกพิษหอกพิพากษา เออใช้ได้ทุกคนประมาณนี้อาวุธหอก ดูอาวุธอื่นดีกว่า เอาเท่านี้ก่อน <laughs> ใช้ได้ใช้ได้มันดีมันดีแต่ว่าสุดท้ายใช้ปืนดีกว่าทุกคนเนาะไม่ต้องเสียเลือดไม่ต้องแลกเลือดเจ็บให้เจ็บตัวเปล่าๆเออผมกลับไปดูโบสถ์ก่อนดิลืมเลยว่าเราซื้อของแล้วมันจะหายไหมทุกคนในของที่เราซื้อไปอะ หอกราคาเจ็ดเอยหอกราคา500คิดว่าคุ้มไหมทุกคนหอกพิษ <laughs> ราคา500นะ ไอหอกเก่ายังไม่เคยใช้เลยทุกคนยังไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย มาใช้หอกพิษก่อนแล้วเรา ไหนโอเคของมันหายไปเลยนะทุกคนต้องไปที่โบสถ์ใหม่ เหมือนแต่ละโบสถ์จะสุ่มของขายไม่เหมือนกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันจิ้มม้าทีเดียวม้าตุยเลยทุกคน โอเคหอกไม่โหดละ <laughs> ม้าตุยแล้วไม่เป็นไรทุกคนยังเอามาฮิวเลือดได้อยู่ เออแล้วของใหม่เราขายได้ป่ะทุกคนไอหอกเนี่ย ขายได้ไหมอะซื้อมาราคาต้อง500ขายไปเท่าไหร่ อ้าวขายไม่ได้ครับผมอด โอ้ข้างหน้าเขียดเขียวอีกแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนมีเห็ดด้วย มีเห็ดด้วยทุกคน มีเห็ดอะนี่เขตอะไรเนี่ย ฝนลงแล้วมีเห็ดทุกคนเฮ้ย ไบโอมอะไรวะไบโอมสีเขียวแต่ผมเจอเห็ดทุกคนว้าวว่าไงเจ้าเห็ดน้อยมีเห็ดด้วยทุกคนอู้มีเห็ดแล้วก็อะไรวะน่ะเป็นเห็ดสีฟ้า เป็นเห็ดเฉยๆทุกคนไม่มีอะไร <laughs> แต่เราก็ตื่นเต้นนะครับอุตส่าห์เจอเห็ดผมว่าเกม Dead Rails เขาเริ่มอัปเดตถี่ขึ้นแล้วนะทุกคน อาจจะ comeback นะไม่ช้า คืออัปเดตใหญ่จริงรอบเนี้ยหลายอย่างมากทุกคนตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยยังไม่หมดสักทีนะของใหม่ มีเอารอครับผมไม่ขี่ยูนิคอร์นเฮ้ยขี่ยูนิคอร์นเจอยูนิคอร์นแล้วแบบนี้เสียโจรโอ้ยยูนิคอร์น2ตัวด้วยทุกคนโคตรเฟี้ยว อ้าวรวยดีทีนี้ ยูนิคอร์น2ตัวครับผมเราจะรวยไปพร้อมกัน มียูนิคอร์น2ตัว โอ้มีอันนั้นเต็มเลยทุกคนอาจจะเจอฝูงยูนิคอร์นก็ได้นั่นน่ะ มีเอารอเพียบไปตรงนู้นน่ะ เดี๋ยว อะไรเยอะแยะหมดเลยเว้ยวันนี้ เกมอัปเดตใหญ่เกินบ้ารอบนี้อัปเดตแบบของจริงทุกคนคนระบบเยอะมากพื้นที่นี้เจอยูนิคอร์นง่ายไปเนี่ยทุกคนคือผมเจอยูนิคอร์นอีกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะ ตีไม่เข้าดี werewolf พอดีผมถึกอะ อย่าต้องใช้ปืนสายฟ้านะ ยูนิคอร์นไหมอะข้างหน้าผมอะเฮ้ยยูนิคอร์นทุกคน1 2 3 3ตัวแล้ว werewolf เต็มด้วยมาจากไหนมันอะโอ้ werewolf เยอะแบบนี้ ปัตตพิมมา ปัตตพิมมาจากไหนมันอะ ไม่รู้คน werewolf มาจากไหนเต็มเลย แต่ตอนนี้ผมเจอยูนิคอร์นกี่ตัวแล้ววะเนี่ยพื้นที่นี้เจอยูนิคอร์นง่ายหรอมั้งทุกคนดูดิเต็มเลยอะเฮ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ยยูนิคอร์นอะนับเลยครับผมรวยแล้วตรงนี้1 4ตัวทุกคนยูนิคอร์น4ตัว <laughs> โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยเจออย่างเยอะเลย นี่มันดินแดนยูนิคอร์นหรือเปล่าข้างหน้าเหมือนจะเป็นม้าสายฟ้าหรือเปล่าเนี่ย คือ werewolf มาจากไหนเยอะแยะเมื่อกี้ ใช่ม้าสายฟ้าไหมข้างหน้า ม้าสายฟ้าทุกคน เอาแข่งกันใครเร็วกันอะโดนฟ้าผ่าเอาจะโดนฟ้าผ่าตัวเองตุยทุกคน โดนฟ้าผ่าตัวเองตุยครับม้าสายฟ้า <laughs> พลังแปลกมากเลยพี่บาว กลับละ ผมรวยมากคนเขตนี้ ไม่เจอโบสถ์แต่ว่าเจอฝูงยูนิคอร์นเป็นร้อยอะเขตตรงนี้ ไอเขตที่มีเห็ดนี่มีโอกาสเจอยูนิคอร์นเป็นฝูงนะคนถ้าใครเข้ามา biome นี้ได้ biome ที่มีเห็ดเกิดอะ ลุ่มๆเลยยูนิคอร์นกี่ตัวแล้วเนี่ยเต็มคันแล้วทุกคนดู แล้วก็ม้าสายฟ้า1ตัว โอ้ my god 6ตัวเหรอโอ้โห6ตัวทุกคน <laughs> ยูนิคอร์น6ตัวผมเป็นเศรษฐีครับ มันคือซากอะไรอะเขตนี้ เป็นไม้ที่ไม่มีไม้ทุกคนจะเป็นต้นไม้ที่ล้มมะ นี่อะไรเนี่ยโอ้ยต้นไม้ล้มเหรอทุกคนเฮ้ย เขตต้นไม้ผุพังนะแต่เขตสนิมอีกแล้วคนตรงนี้ เฮ้ย ดินแดนนี้มีกระดูกเกิดทุกคนไอดินแดนสนิมอะที่ผมมาเนี่ย อ๋อดินแดนต้นไม้สนิมก็คือจะมีกระดูกเกิดกระดูกที่แบบไม่ใส่หมวกทุกคนหัวเกรียนมาเลย เดี๋ยวฝนพิษมา ฝนพิษมาฝนพิษมา ฝนพิษหรือว่าผมโดนไอ้นั้นกัดผมกัดแล้วผมติดพิษเลยเหรอทุกคน อะไรวะน่ะหนีดีกว่าถ้างั้นโดนกระดูกกัดแล้วติดพิษเหรอ หนีผมไม่อยู่แล้ว โอ้ท่านผู้ชมในที่สุดผมก็เจอหอกแล้วทุกคน นี่ได้ spear มาใช้แล้ว drop ตามบ้าน spear เพชรกับ spear เก่าทุกคนเนี่ย spear เก่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ก็คือมันทิ่มแบบ damage ธรรมดาทุกคนไม่มีติดพิษติดอะไรนะ ก็คือแบบหอกเปล่าๆนั่นแหละ <laughs> มาลองใช้หอกกันดีกว่าทุกคน มีซอมบี้ให้ลองด้วย2ตัว หอกธรรมดา ชาร์จทิ่มได้เหมือนเดิมทุกคนคือ damage เท่ากันเลย ใช่คน damage เท่ากันเลยนะแต่ว่าแค่อันนี้มันไม่ติดพิษ <laughs> มันไม่ติดพิษทุกคนอันนี้แต่หอกอันใหม่คือมันติดพิษ ต่างกันแค่มีพิษกับไม่มีพิษ สรุปหอกใหม่ดีกว่าผมเพราะว่าติดพิษด้วยแค่นั้น โอเคท่านผู้ชมเรามาลองใช้ระเบิดดีกว่านะผมยังไม่ลองใช้ให้ดูสักทีเลยระเบิดเนี่ย จุดเลยครับผม เอาไปกินระเบิด ระเบิดแก๊สอ้าวไม่ระเบิดนะพี่โอ้ระเบิดแล้วทุกคนเป็นพิษเลย นี่แล้วก็จะมีบ่อพิษตรงนี้ที่เราไปเหยียบแล้วเราจะเสียเลือดแต่พวกนี้มันก็เสียเลือดเหมือนกันทุกคนนี่เห็นไหมอ้าวบ่อไปเร็วมาก เขาเหยียบแล้วเขาจะเสียเลือดทุกคนเป็นบ่อพิษนะ ระเบิดพิษครับผม มาทุกคนเรามาเจอแล้วโบสถ์สีดำรอบนี้เราเจอเป็นนี่ทุกคน Tesla Cannon นะเป็นปืนสายฟ้าเวอร์ชันอัปเกรดเป็นรถปืนถังมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ลองเอาไปซื้อดีกว่าทุกคนมาดูราคาเขากันนะอันนี้น่าจะแพงสุดแล้วในบรรดาทั้งหมด ดูนะทุกคนโอ้โห ขึ้นยังไม่หยุดเลยขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกอยู่สุดที่เท่าไหร่เนี่ยทุกคน โคตรแพง ให้เราราคากันนะผมราคาเท่าไหร่ถึง 1,000 ไหม คำตอบไปที่750ทุกคนซื้อไปเลยแล้วกัน แล้วผมจะเอาขึ้นรถไงวะเนี่ยเอ้ยเอาออกไงเก็บได้ไหมเนี่ยเก็บเข้าถุงได้ทุกคน ลองใช้กันทุกคนมาดูอาวุธใหม่กันนะครับผม มาลองเขายิงใส่กำแพงดูทุกคน เราต้องชาร์จเขาโดยการใช้สายไฟฟ้า3รอบนะทุกคน ยิง3รอบใส่ตรงนี้1แต่เขาก็จะชาร์จยิงไปนะทุกคน ครบ3แล้ว รอมันชาร์จเมื่อไหร่จะยิงเนี่ยชาร์จแล้วครับผมตุ้ม
อู้ อู้
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวลองไปใช้กับบอสดูทุกคนมา
สวยสวยสวย
ถึงเวลาทุกคนเราจะลองเอาปืนนี้ไปสู้กับเจ้าโกลแอดดูนะมันจะยิงเข้าหรือเปล่า บอสมาแล้วทุกคน1 2อีกนัดหนึ่ง3มา ป๊าบเต็มเต็มอู้โคตรแรง เกือบตุยทุกคนมันนัดเดียวเรียบร้อยครับ
อืม เอา
ตุยแล้วแรงอยู่นะทุกคนยิงทีเดียวเกือบดับ
ครึ่งหลอดอยู่นะทุกคน
แรงอยู่นะทำมาเล่นปืนใหม่ อ้าว what เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน ผมเอามายิงเล่นๆใส่กำแพงแต่ทุกคนดูสิ่งที่เกิดขึ้น มันกลายเป็นก้อนพลังงาน มันค้างทุกคนกระสุนเราค้าง เป็นแกนพลังงานแมกมาอะไรสักอย่างอย่างเท่ทุกคนนึกว่าประตูมิติ มันบั๊กนะทุกคนยิงแล้วมันค้างอยู่หน้าเนี่ยหน้ากำแพง น่าจะมีกำแพงล่องหนล็อกเขาไว้ครับผมอย่างเฟี้ยวเลยบั๊กอะไรก็ไม่รู้ทุกคน โอเคท่านผู้ชมในที่สุดเราก็มาเจอสักทีนะไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ยอัปเดตรอบนี้คือระเบิดมือนั่นเองทุกคน ซึ่งก็สามารถเจอได้ที่เดียวกับโบสถ์ตรงนี้นั่นเองนี่โบสถ์รอบนี้มาเกิดข้างแคมป์เรานะทุกคนเป็นระเบิดนะ ราคาก็อยู่ที่500นะทุกคนเท่าหอกเลยนะ เราจะเข้าไปเอากันนะผมแต่ก่อนอื่นเลยต้องเคลียร์ซอมบี้ด้านในก่อน ผมยิงทะลุได้ป่ะทุกคนทะลุกระจกเนี่ยไม่รู้อะ ทะลุได้ปะลองดูทุกคน เฮ้ยทะลุได้โอ้โห ทะลุคมๆเลยครับผม อยู่แค่นี้นะทุกคนนี่ระเบิดมือทุกคน โคตรเท่ลองซื้อไปราคา500นะทุกคนอันนี้ แพงโคตรๆรอเขาขึ้นเสร็จ แต่ยังอะพี่ ตึบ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 500 บาทได้มาแล้วทุกคน นี่ มีแอนิเมชันตอนถือด้วยแต่ตอนนี้มัน delay นะได้มาแล้วทุกคนระเบิด holy นะ holy hand ระเบิดแห่งสวรรค์ทุกคน ระเบิดศักดิ์สิทธิ์ ไปลองใช้กันจะเป็นยังไงนะแต่แบบมันหน้าตาดูดีอยู่นะทุกคนระเบิดอันนี้ ไปลองไปใช้กันนะผมแต่ก่อนอื่นเลย ผมจะมาลองในแถวหมู่บ้านแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวซื้อถ่านไปลองไปปาใส่ในหมู่บ้านดูจะเป็นไงระเบิดอันนี้ โอเคเหมือนเขาจะไม่ให้เราลองทุกคนปาระเบิดมันตรงนี้แหละ มี achievement ขึ้นด้วยทุกคน อู้ โกโก้คันน่ะโดนเอารอทุกคนระเบิดเอารอโดนหมดไหมน่ะหมดเลยทุกคน เกลี้ยง โดนเอารอดักครับผมนัดเดียวจุกๆแล้วก็เหมือนจะได้เป็นน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกคนนี่เป็น Holy Water นะ เป็นน้ำยาศักดิ์สิทธิ์คล้ายๆจากสายฟ้าทุกคนเนี่ย ได้บอกน้ำศักดิ์สิทธิ์มาก็มาทุกคนระเบิดมืออันใหม่โคตรแรงทุกคนเอาไปปากลางวงหมู่บ้านเนี่ยโคตรสุดอะระเบิดอันนี้ ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับอัปเดตรอบนี้นะก็เรียกว่าเป็นอัปเดตที่โคตรใหญ่นะคนมีหลายอย่างเพิ่มเข้ามามากนะทั้ง quest ใหม่แล้วก็อะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเยอะซึ่งช่วงนี้รู้สึกว่า Dead Rails เขาอัปเดตถี่ขึ้นนะทุกคนไม่แน่เขาอาจจะกลับมาในไม่ช้านะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แบบนี้ต่อไปคนตำนานของเราที่ยังมีลมหายใจอยู่นะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากติดตามกดไลค์ก็ลืมกดกริ่งพลาดคลิปใหม่ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ไปแล้วผม bye เจอกัน